สภาองค์กรชุมชนเทศบาลเมืองตะลุบัน และกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองตะลุบันเราให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ของประชาชนในตำบล โดยการนำทรัพยากรมาใช้อย่างคุ้มค่าเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนในตำบล ประชาชนในตำบลเรามีความเป็นอยู่ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมครับ ซึ่งมีความหลากหลายทั้งความเชื่อด้านศาสนา ด้านประเพณี และยังมีทรัพยากรในพื้นที่ที่ใช้หล่อเลี้ยง และการดำเนินชีวิตของคนในตำบล เรามีแม่น้ำสำคัญครับ เป็นแม่น้ำสายบุรีที่ไหลผ่าน อีกทั้งอีกฝั่งหนึ่งยังติดทะเลอ่าวไทย ซึ่งทำให้พื้นที่ของตำบลตะลุบันเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรให้ประชาชนได้ใช้อย่างเต็มที่ การพัฒนาคุณภาพชีวิตเราส่งเสริมให้ประชาชนอยู่ดีกินดี โดยสร้างความมั่นคงบนปัจจัยหลักของการดำเนินชีวิต นั่นก็คือความมั่นคงของปัจจัยสี่ ปัจจัยด้านความมั่นคงด้านอาหารเราส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาให้เกิดคลังอาหารทั้งระดับครอบครัว ระดับชุมชน และยังส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจด้านการแปรรูปอาหาร สร้างแหล่งเรียนรู้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยด้านสุขภาวะ เราส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ในการดูแลเฝ้าระวังด้านสุขภาพของประชาชนในตำบล พร้อมยังสร้างกลไกการจัดการชุมชน โดยให้คนในชุมชนลุกขึ้นมาจัดการปัญหาของชุมชนด้วยตนเองที่เรียกว่าชุมชนเข้มแข็ง ปัจจัยความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย เราให้ความสำคัญในการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีบ้านที่มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย หากประชาชนในพื้นที่มีบ้านที่มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย ก็จะทำให้ครอบครัวอบอุ่น สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนในครอบครัวได้ ตามที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือ พอช ได้จัดสรรงบประมาณ โครงการบ้านที่อยู่อาศัย เสมือนเราได้เครื่องมือมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบล ซึ่งสภาองค์กรชุมชนเน้นในการชักชวน ภาคีเครือข่าย องค์กรชุมชนทั้งภาครัฐและเอกชนมาขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายอับดุลเลาะห์วาแม ผู้ประสานงานกบกชุมชนจังหวัดปัตตานี กบกชุมชนจังหวัดปัตตานี มีมีวิสัยทัศน์ ปัตตานีเมืองน่าอยู่ชุมชนสันติสุข เราได้ใช้ ปฏิงาน ในการเคลื่อนงาน ในพื้นที่สภาองค์กรชุมชนตำบล เช่นประเด็นสภาองค์กรชุมชน สวัสดิการชุมชน ประเด็นที่ดินเป็นบ้านบ้านมั่นคง ก็เศรษฐกิจและทุน บ้านพอเพียงก็เป็นประเด็นงานหนึ่งที่เราได้ให้น้ำหนักในการในเรื่องของการพัฒนาในพื้นที่ และตำบลต่างๆก็ต้อง ขอบคุณทุกหน่วยงานครับที่ให้การสนับสนุนตั้งแต่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน สำนักงานพมปัตตานี ท้องที่ท้องถิ่นและก็สภาองค์กรชุมชนในระดับตำบลและก็หน่วยงานทหารในพื้นที่ตำบลที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้ ให้ผ่านไปด้วยดี โครงการบ้านพอเพียงนะครับเป็นโครงการที่สามารถถึงชุมชนรากหญ้าจริงๆอยากจะให้รัฐบาลสานต่อให้กับ พอช ทุกๆปีนะครับ ให้สมทบงบประมาณให้กับพอชทุกๆปีเพราะว่า โครงการนี้ได้สร้างให้ความประทับใจให้กับรัฐบาล และก็ให้กับกับกระทรวง และก็ให้กับพอชและก็สภาองค์กรชุมชนที่ขึ้นกันในพื้นที่ตำบลเป็นที่ยอมรับของทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสมเกียรติจิดารัตน์ซึ่งได้รับมอบหมาย มาดูแลรับผิดชอบโครงการบ้านพอเพียงชนบท ได้รับงบประมาณ สนับสนุนจาก สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน เป็นจำนวนเงิน สี่แสน บาทเพื่อมาดำเนินการ บ้านพอเพียงชนบท ในพื้นที่ตำบลตะลุบัน สภาองค์กรชุมชนเทศบาลเมืองตำบลตะลุบัน ได้ตั้งคณะทำงานเพื่อประเมินกลุ่มผู้เปราะบางในพื้นที่ตำบลตะลุบันซึ่งมีจำนวน ยี่สิบ ชุมชน ได้คัดเลือกกลุ่มเป้าหมายจาก ห้าสิบ ครัวเรือนเหลือ ยี่สิบ ครัวเรือนโดยผ่านการพิจารณาร่วมกับคณะกรรมการชุมชนตำบลตะลุบันทุกชุมชนในกระบวนการทำงานหรือซ่อมสร้างคณะทำงานได้ชักชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนเข้าร่วมในการดำเนินโครงการ
นะครับสวัสดีสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ ผมธนพลเมืองเฉลิมนะครับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภาคใต้นะครับ วันนี้รู้สึกยินดีนะครับที่นะครับทางพี่น้องนะครับเครือข่ายองค์กรชุมชนที่อยู่ที่นี่นะครับเทศบาลเมืองตำบลตะลุบันนะครับ ซึ่งมี มีทั้งสภาองค์กรชุมชน มีทั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนนะครับ ที่เข้มแข็งนะครับ วันนี้เนี่ยครับ มาทำเรื่องของโครงการบ้านพอเพียงนะครับ ซึ่งได้รับสนับสนุนงบประมาณจากพอชปี หกสี่ นะครับ วันนี้เนี่ย นะครับได้ มีความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ทั้งฝ่ายทหารทั้งฝ่ายสำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานีนะครับอพม นะครับ มีอะไรอีกหลักกำนันผู้ใหญ่บ้านเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้มาช่วย ยกเสาเอกนะครับ วันนี้เนี่ยบ้านพอเพียงของลุงสมชายใช่ไหมฮะลุงสมชายนะครับนะครับ ก็ถือว่าขอขอบพระคุณทุกหน่วยเลยนะครับนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่อยู่อาศัยสำหรับคนเปราะบางนะครับ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
คุณค่ะอพช ขอบคุณทุกคนองค์การช่วยงาน จิตอาสา มีความรู้สึกว่า จากห้องน้ำที่ผุพังได้มีคนช่วยเหลืออุดหนุนมาเป็นห้องน้ำ ได้สวยงามได้ใช้บริสุทธิ์ รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากขอขอบคุณมากในน้ำใจ อันซาบซึ้งขอขอบคุณด้วยค่ะ
Oh, terima kasih lah kok.
Terima, ha, terima kasih pia tu.
Terima kasih mak dia mau bagi buat.
Ha, poco lah ni.
<coughs> Masalah ni.
Belum pada demo buat tu, jadi susah sikit lah. Kalau ni tak payah dulu juga, susah kalau hujan.
Hmm.
Rasa sedap duduk sikit lah.
Hmm.
Atau kalau gugu mari tak malu lah.
Oh.
Minta apa.
อ่าtak apa tak apa tak apa itulah itulah อ่าไม่เป็นไรtak apa tak apa terah terah.
คุณหน่วยงาน พอช สภาองค์กรชุมชนเทศบาลเมืองตะลุบัน และกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองตะลุบัน และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องขอบคุณค่ะ เมื่อก่อนบ้านที่เราอยู่อาศัย ช่วงก่อนมันผุพังมาก สังกะสีก็เก่าค่ะ แล้วก็เวลาฝนมาก็เปียก แต่ แต่ก็อยู่ได้ค่ะ แต่พยายามที่จะอยู่ แล้วก็พอได้ทำงานนิดหน่อยๆก็ได้ซื้อทีละอย่างทีละอย่างเข้ามาซ่อมนิดนึงนิดหน่อยหน่อยไม่ไม่ให้เปียก
ครับ สวัสดีครับ ก็ในนามของเทศบาลเมืองตะลุบันนะฮะ ในนามของประชาชนผู้ได้รับโครงการบ้านพอเพียงนะครับ ของปี หกสี่ เนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณสถาบันอพชนะฮะ ที่ช่วยดันและช่วยสนับสนุนงบประมาณในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ยากจนที่ไม่มีบ้านนะครับเป็นของตัวเอง ในชุมชนของเทศบาลตะลุบันทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ชุมชน และก็ปีนี้ก็ได้รับงบประมาณทั้งหมด ยี่สิบ บ้านนะครับ ขอบคุณที่ท่านได้ช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ยากไร้นะครับ ขอขอบคุณครับ
จะไม่ทิ้งกัน จำไว้